สวัสดีค่ะ เจ๊ใหญ่ไทยแคทรับซื้อท่อไอเสียรถยนต์ทั่วไทยค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูท่อไอเสียของรถตู้ Toyota Vigo เครื่องยนต์ดีเซล 2005 แล้วก็ 3,000 ค่ะ รถผลิตตั้งแต่ปี 1995 ช่างจะเรียกรถรุ่นนี้ว่าไอ้โม่งน้อยค่ะ ท่อไอเสียของเขาก็จะมีลักษณะลูกกลมขนาดใหญ่นะคะ มีเปลือกชั้นเดียวผิวเรียบค่ะ รหัสจะอยู่ตรงกลางท่อไอเสียนะคะ ทั้งหมดเขาจะมีอยู่ที่ 2 รหัสนะคะ ก็จะมีรหัส AB7 แล้วก็ AG1 ค่ะ ส่วนไส้ด้านในของเขาก็จะเป็นลักษณะลูกกลมนะคะน้ำหนักไส้ของเขาจะอยู่ที่ 9 ขีดค่ะ นี่คือท่อไอเสียของรถตู้เครื่องยนต์ดีเซล 2,500 แล้วก็ 3,000 ค่ะ เป็นรถตู้โตโยต้านะคะเพิ่มเติมนะคะท่อไอเสียรุ่นนี้เขาจะเหมือนกับท่อไอเสียของรถโตโยต้าวีโก้แล้วก็โตโยต้าวีโก้แชมป์ค่ะ แต่ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่รหัสเท่านั้นค่ะ พี่น้องท่านใดอยากทราบมูลค่ากดลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ